สวัสดีเหล่าวัยรุ่นปัสเซียทั้งหลายเอ้ยเดี๋ยวผิดยูนิฟอร์มนี่หว่า เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งตัวสักนิดนึง โอเค ตอนนี้ผมได้กลับไปเป็นล่าตัวต้นแบบอีกครั้งหนึ่ง โอเค ตามหัวข้อคลิปนี้ ผมเดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์การเป็นหัวหน้าห้องสองสัปดาห์ที่ผมได้เป็นมา โอเค แต่ผมต้องเล่าเรื่องก่อนนะว่าทำไมผมเนี่ยถึงได้เป็นหัวหน้าห้อง โดยที่เรื่องเนี่ยแม่งเริ่มตั้งแต่ตอนวันเปิดเทอมวันแรกของผม ตอนนั้นน่ะแม่งพอเปิดมาปุ๊บเนี่ย คือพอครูเนี่ยเดินเข้ามาในห้องเนี่ยครูก็มาแนะนำตัวอะไรพวกนี้ปกติ แล้วพอครูให้นักเรียนแนะนำตัว คือพอมาถึงตาผมแล้วเนี่ยผมแนะนำตัวครูเป็นภาษาอีสานแบบสวัสดีครับข่อยมีชื่อว่าเด็กชายบอแล้วทีนี้คุณรู้ไหมว่าตอนนั้นครูเรียกผมว่าอะไร ตอนนั้นครูบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนลาวทั้งที่ผมเป็นคนอีสานแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจากนั้นครูก็ให้เออให้ทุกคนเนี่ยเออเรียกว่าไงเดี๋ยสร้างกลุ่มไลน์ห้องเรียนแล้วทีนี้ครูเนี่ยก็ให้ผมเป็นคนสร้างซึ่งผมเนี่ยก็เก่งในเรื่องการสร้างห้องเรียนไอ้พวกเนี้ยเออพวกห้องไลน์อ่ะยังพอไอ้นี่เก่งอยู่ ซึ่งพอผมทำแล้วเนี่ยแล้วทีนี้ครูเนี่ยอยู่ดีก็แต่งตั้งให้ผมเป็นหัวหน้าห้อง คือผมให้ตอนนั้นอ่ะคือครูเนี่ยถามว่าใครเคยเป็นหัวหน้าห้องมาก่อนไหม อ๋อลืมไปคือผมจะให้ว่าในห้องผมเนี่ยไม่เคยมีใครเป็นหัวหน้าห้องมาก่อนเลยเว้ยเพราะแม่งเป็นห้องสุ่มมันเป็นสุ่มเลือกอ่ะมันไม่แบบ เป็นแบบจะพูดแบบโรงเรียนอื่นแบบมอต้นแบบเออแบบเลือกตามแบบเออมึงอยู่ห้องนี้นะมึงก็ได้เลื่อนขึ้นอ่ะแต่นี้แม่งสุ่มเลยเว้ยคือมสามเนี่ยคือมันจะอยู่ห้องเดียวกัน แล้วทีนี้ ครูเนี่ยให้ผมเป็นหัวหน้าห้องเพราะมันไม่มีใครโหวตทีนี้ครูก็ให้ผมเป็นแบบชั่วคราวก่อนสัปดาห์นึงเออเราทดลองดู คือผมจะให้สัปดาห์แรกมันไม่ได้หนักหรอกเว้ยแต่มันจะมาหนักอีกทีคือสัปดาห์ที่สองก็คือสัปดาห์นี้นี่แหละ แล้วทีนี้แม่งสัปดาห์ที่สองคือสัปดาห์นี้แล้วทีนี้ ครูเนี่ยให้มีโหวตอีกรอบหนึ่งคือโหวตเอาตัวจริงแล้วผมจะให้คือผมให้ทายนะว่ามีให้โหวตหรือเปล่าซึ่งผมแนะนำว่า อ่าให้กดพอสก่อนแล้วก็อย่ามาดูเฉลยก็กัน แม่งไม่มีใครโหวตเหมือนเดิมไอ้เหี้ย แม่งโหวตหาอะไรแม่งไม่โหวตกันแม่งเงียบกริบไปป่าช้าเลยไอ้สัตว์ และทีเนี้ยพอไม่มีใครโหวตซึ่งผมจะให้ว่ามันยิงโหวตไหมมีอยู่นะสองคนคือเพื่อผมกับไอ้ผู้หญิงคนนึงซึ่งจะเป็นรองหัวหน้าห้อง แล้วทีนี้ก็มีตั้งกลุ่มกรรมกรรมการซึ่งก็มีคนมาอาสาอีก ห้าคน ทีนี้เพื่อนผมคนหนึ่งกับมีอ่าเพื่อนผู้หญิงในห้องเป็นเฮรายิปสองคน แล้วก็มีคณะกรรมการห้องอีกหนึ่งคนผู้ช่วยทั่วไปอีกสองคนรวมกันเป็นห้าคนแล้วก็รวมกับผมกับรองหัวหน้า เป็นเจ็ดคน แล้วทีนี้ช่วงวันอังคารเนี่ยคือตอนนั้นอ่ะ ในกลุ่มไลน์ไอ้นี่การกรรมการดูแลห้องเนี่ยคือเขามีประชุมกันเรื่องพานเพราะมันใกล้จะถึงวันไหว้ครูแล้วแล้วทีนี้มันต้องเริ่มเก็บตังค์กันได้แล้วตอนนั้น โดยที่เขาก็พูดคุยกันประชุมกันว่าเออจะเอาไงดีซึ่งผมเนี่ยไม่ได้นี่ไปพิมพ์บอกในไลน์เป็นแบบอันนี้คือผมเนี่ยอ่านอยู่นะแต่ว่าผมเลือกที่จะไม่ตอบหรือไงคือผมเนี่ยค่อยจะเอ่อให้มันคุยกันรู้เรื่องไปก่อนแล้วผมค่อยมาไอ้นี่จัดการทีหลัง แล้วพูดง่ายคือถ้าเกิดมาตกลงกันเสร็จแล้วเนี่ยคือผมเนี่ยค่อยไปจัดการเอง แล้วแม่งเหตุการณ์เนี่ยแม่งเริ่มตั้งแต่วันพุธก็คือห้องผมเนี่ยเริ่มเก็บตังค์แล้วแต่ว่าคือสำหรับผมเนี่ยเก็บตังค์คือสามวันสิบบาทแล้วไงคือ ห้องผมมีสี่สิบคนรวมเนี่ยคือมันต้องรวมยอดทั้งหมดเนี่ยมันต้องได้ สองพันสองร้อย บาทถ้าเกิดเก็บสามวัน แต่ว่าคือ แม่งบางคนในห้องมันก็ ไอ้นี่ปัดไปเออแบบเอ้ยขอใจเย็นวันนึงบางคนก็ไม่มีตังค์นี่โพสตังค์แบบโอนเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยขอโอนจ่ายได้ไหมขอสลิปครูอ่ะ แล้วทีนี้เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันก็เริ่มในวันพฤหัสคือผมเนี่ยกำลังนั่งรอ ครูให้เนี่ยรอครูพวกแบบเออให้ครูที่ปรึกษาเนี่ยเรียนเนี่ยสอนพวกรุ่นพี่พวกนี้ให้เสร็จก่อนแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันก็มีเพื่อนคนนึงเดินมาแบบว่าเอ้ยทักไปหาครูหน่อยแบบเออขอสลิปไอ้บุเดแต่สำหรับผมคือรอให้ครูแบบเออผมยังไม่แน่ใจเลยว่าตอนนั้นเนี่ยครูว่างเปล่าร้อยนี่เปล่าร้อยแบบเออให้หมดเวลาก่อนแล้วค่อยนี่ เรียกว่าไงเดียค่อยทักไปหาครูทีเดียวเลยเพราะว่าเวลาครูกว่าจะตอบเราเนี่ยคือจะใช้เวลาเพราะครูเนี่ยต้องไปสอนรุ่นพี่ไอ้พวกนี้ก่อนซึ่งกว่าจะได้ตอบก็อีกนานแล้วทีนี้เดี๋ยว ครูรู้ไหมมาตอบว่าอะไร มันบอกว่ากูเป็นหัวหน้าห้องได้ไงฮะ คือกูเนี่ยบอกว่าร้อยครูแบบเออเลิกเรียนก่อนแล้วค่อยนี่อยู่ดีแม่งก็มาบอกกูว่ากูเป็นหัวหน้าห้องได้ไงเดี๋ยวแม่งไม่กล้าไปถามครูกูฮะ คือกูเนี่ย แค่รอให้หมดเวลาก่อนค่อยนี่ทักไปหาครูทีเดียวเพราะครูกว่าจะได้ตอบมันนานเพราะกูก็ไม่รู้ไงว่าเออจะสอนเสร็จตอนไหนแม่งอยู่ดีก็มาถามแบบนี้แล้วครูรู้ไหมผมตอบว่าอะไรผมตอบว่า มึงจะรอเป็นหัวหน้าห้องเองไปไหนไอ้สัสแล้วแม่งตอบกูไหมไม่แต่แม่งพอเป็นเรื่องแบบเออกูเป็นหัวหน้าห้องทำไมแม่งตอบบอกกูไปอย่างนั้นเลยเว้ยแต่พอผมบอกว่ามึงมาไปเองไหมล่ะแม่งตอบกูไหมแม่งไม่ตอบแม่ง เบี่ยงเรื่องไอ้เหี้ยโคตรทีนี้ผมจะให้ก่อนวันนั้นอ่ะคือวันพุธเนี่ย ผมเนี่ยแค่ไปเก็บตังค์ทีนี้เนี่ยคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อนในห้อง แม่งประท้วงกันแล้วเว้ยว่าเฮ้ยแม่งเก็บตังค์เยอะไปเปล่าสิบบาทอะแต่ผมจะบอกให้ห้องอื่น มันจ่ายห้าบาท ทั้งวันคือเขาบอกว่าเปิดมาสัปดาห์แรกเก็บตังค์อะไรห้าบาท คือผมจะบอกให้ว่าห้องผมเนี่ยเก็บสิบบาทแค่สามวัน เพราะเหตุผลคือถ้าเกิดแม่งมันจ่ายเป็นแบงค์ร้อยมาเนี่ยเผื่อมันจะทอนลำบาก เพราะแม่งมันไม่รู้ไงว่าจะทอนไง เพราะฉะนั้นเก็บสิบบาทนี่แหละ ดีแล้ว เพราะมันจะไอ้นี่ไงได้ตังค์เยอะกว่า แต่ว่าแม่งก็มาทวงกันเพื่อ แล้วทีนี้เนี่ยพอรวมตังค์อะไรพวกนี้แล้วเนี่ยพอผมเนี่ยเอาไปบอกครูว่าเออเดี๋ยวมีคนจ่ายนะเออมีคนก็นี่แบบเออเขาประท้วงกันอะซึ่งครูก็บอกเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยครูผู้นี้จะไปจัดการเองคนที่ยังไม่จ่ายก็ไอ้นี่ประท้วงกันอะหลังจากนั้นตัดมาวันพฤหัส ผมจะให้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือแม่งเพื่อผมเนี่ยไอ้อันนี้เนี่ยที่เป็นผู้ช่วยทั่วไปอะแม่งเดินมาบอกกูเลยว่าไอ้พวกผู้ชายที่มันไอ้เนี่ยประท้วงกันอะมันบอกว่าพวกผมเป็นพวกขี้ฟ้องกูฮะกูขี้ฟ้องตรงไหนกูไปบอกครูว่าเออไม่มีคนจ่ายก็มีคนประท้วงซึ่งผมจะให้สัปดาห์ที่สองอ่ะคือวันจันทร์เนี่ยครูบอกว่าเออถ้าเกิดไอ้นี่ให้ผมเป็นหัวหน้าคือให้ทุกคนเนี่ยยอมรับกันนี่ไอ้ปกครองห้องของผมว่าเออนี่ผมอยากจะปกครองห้องแบบนี้นะให้ยอมรับแต่ว่าพอกูเป็นจริงคือแบบแม่งตอนนั้นกูจะบอกเลยว่าแม่งตอนนั้นมึงไม่โหวตตั้งแต่วันที่ครูให้โหวตไอ้เนี่ยแม่งไม่โหวตตั้งแต่วันจันทร์ไม่พอแม่งไม่โหวตปุ๊บแม่งก็มาบ่นว่ากูเป็นเออบาบาพวกหัวหน้าขี้ฟ้องพวกนี้ซึ่งผมจะให้ผมมีอำนาจเยอะกว่าผมสามารถทำอะไรก็ได้แต่ผมเลือกที่จะไม่ไงถ้าเกิดผมใช้มันก็จะมาประท้วงต่อให้กูทำไงแม่งเอาเรื่องนี้มาบอกครูไอ้เหี้ยโคตรไอ้สัตว์เอาทีนี้เนี่ยมันจะตังอีกทีคือวันศุกร์ก็คือวันที่ผมเนี่ยกำลังอัดอยู่ตอนนี้นี่แหละก็คือคุณรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นแม่งมันมีเด็กห้องเรียนผมสามคนเป็นผู้หญิงโดดโรงเรียนหนีไปแฟรี่โดดข้ามรั้วโรงเรียนขี่มอเตอร์ไซค์ไปแฟรี่ซึ่งกูงงฮะแม่งห้องกูแม่งมีแต่หาอะไรวะเพิ่งเปิดมาได้สองสัปดาห์แล้วทีนี้คุณรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นคือทีนี้ครูที่ปรึกษาผมเนี่ยบอกว่าอืมรู้แล้วเพราะจากครูห้องฝ่ายปกครองเห็นแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปซึ่งกูงงว่าฮะซึ่งผมจะให้เหตุการณ์นั้นมันเป็นไปไม่ได้เว้ยคือถ้าเกิดครูฝ่ายปกครองเห็นเนี่ยคือแม่งเพื่อนเนี่ยมันต้องไปบอกก่อนอะครูถึงเอฝ่ายปกครองถึงจะรู้ไม่ดิเรียกว่าไงเดี๋ยวต้องบอกครูที่ปรึกษาก่อนแล้วครูที่ปรึกษาเนี่ยก็บอกครูฝ่ายปกครองแต่ว่าคือเขาบอกว่า ครูฝ่ายปกครองเห็นแล้วก็ขี่มอไซค์ตาม ซึ่งกูงงว่า คือถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยคือถึงไงเดี๋ยวก็อาจจะตามไม่ทันหรอกเว้ยเพราะมันกว่าจะคือ แม่งครูก็กว่าจะออกตัวคือนักเรียนแม่งปีนแล้วก็สตาร์ทรถหนีไปก่อนอะแม่งไม่น่าจะเห็นตัวง่ายหรอกแต่แม่งบอกว่าไปจับได้ที่แฟรี่คืออะไรวะแล้วทีนี้เนี่ยเย็นนี้เนี่ยพอผมกลับมาจากที่ทำงานแม่คือผมเนี่ยให้พ่อผมเนี่ยมารับที่สำนักงานแม่ก่อนเพราะแม่ผมกว่าจะเลิกงานคือแม่ผมก็จะไปออกกำลังกายก่อนไอ้พวกนี้ แล้วทีนี้พี่ผมเนี่ยก็ค่อยให้รถไอ้นี่ไอ้ขี่รถแก๊ปกลับมาเองแล้วทีนี้ พอผมมาถึงแล้วเนี่ยแม่งยังไม่ทันได้อาบน้ำเลยอยู่ดีเพื่อนผมเนี่ยที่มาเป็นไอ้นี่ไอ้กรรมการห้องเนี่ย โทรมาหาผมแล้วก็บอกว่าจะเอาไงกับไอ้เด็กสามคนที่มันโดดข้ามรั้วหนีซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยคุยกันเรื่องตาว่าเออจะเก็บยังไง แต่ผมจะให้คือเรื่องนั้นเนี่ยผมได้บอกคุณดูไปแล้วแต่ว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยแม่งหนักจริงเว้ยคือทีเนี้ยไอ้คณะกรรมการห้องเนี่ยบอกให้ผมเนี่ย ไอ้นี่เลย สั่ง ไอ้ค่าเด็ดขาดคือ ให้มันย้ายห้องหนีหรือไม่ก็ให้มันออกจากโรงเรียน โดยที่ผมเนี่ยจะบอกให้นะว่าคือบางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีวิธีการลงโทษที่แตกต่างอย่างเช่นกับบริเวณหรือไม่ก็พักการเรียนซึ่งที่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยไม่เซนเท่าไหร่คือพักการเรียนเพราะ คือมันเดี๋ยวจะได้ผลประโยชน์คือมันไม่ต้องมาเรียนไงมันไม่ต้องมาเสียเซลล์สมองอ่ะคือสำหรับผมเนี่ยคือให้มาเรียนหนักกว่าเราสองเท่าคือ เราเดี๋ยวเลิกบ่ายสามโมงครึ่งแต่พวกมันเนี่ยเลิกสักประมาณ ห้าหกโมงครึ่งไอ้พวกเนี้ยเออไปนั้นมันจะดีกว่าเว้ยเพราะมันจะได้ไอ้นี่เรียนหนักกว่าเราคือมันโดดหนีเรียนชิวๆใช่ไหมก็ให้มาเรียนหนักกว่าเราไปดีเออแบบนั้นไม่ดีกว่าเหรอหรือว่าได้กลับบ้านที่เออเยอะกว่าเรา เพราะถึงไงเนี่ยมันต้องได้รับบทลงโทษอยู่แล้ว ได้เกิดทางที่ดีนะออกไปเลยเว้ยเพราะมันเสียภาพลักษณ์โรงเรียนแบบเอ้ยเด็กโรงเรียนนี้แม่งเป็นแบบนี้เลยเหรอวะแม่งเสียภาพลักษณ์โรงเรียนชิบหายเลยเหี้ย ทีนี้เดี๋ยวผมไปบอกเขาว่าให้นี่ ให้คนที่มาดูแลห้อง ช่วยผมเนี่ยให้มาประชุมกันก่อนว่าเออจะเอาไงกับไอ้พวกนั้นดีว่าเออให้เป็นแบบไหนให้มันประชุมกันรู้แล้วรู้รอดไปก่อนอ่ะ จะได้รู้ว่าเออจะควรจะตัดสินพวกมันแบบไหนดีซึ่งไอ้คณะกรรมการห้องเนี่ยบอกว่าอย่าไปให้เพื่อนในห้องเรียนเนี่ยโหวตกันเพราะมันจะไม่โหวตแม่งมันจะเงียบไว้ว่าเออให้ตัดสินแบบไหนอ่ะแม่งมันจะเงียบไปป่าช้าเหมือนกับตอนโหวตหัวหน้าห้องอ่ะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเย็นตอนที่ผมกำลังเล่นเกมเนี่ยเขาก็โทรมาถามผมว่าเออจะเอาไงต่อซึ่งผมเนี่ยได้บอกเขาไปว่าให้อันนี้ไปประชุมกันให้อันนี้ก่อนประชุมกันให้มันรู้เรื่องไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาตัดสินกันทีหลังว่าเออจะลงโทษแบบไหนดีแต่ว่าพวกผมเนี่ยคงทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะ ผมเนี่ยเป็นเพียงแค่นักเรียน ถ้าเกิดจะให้ตัดสินจริงอ่ะต้องเป็นพวกเออ ครูพวกนี้เนี่ยประชุมกันก่อนว่าเออจะให้แบบเออลงโทษแบบไหนดีหรือว่าจะให้ออกไปเลยอ่ะไอ้นั่นอ่ะ ซึ่งผมเนี่ยจะไม่รู้ว่าโฮมรูมตอนเช้าวันจันทร์เนี่ยแม่งมันจะเดือดขนาดไหน แล้วพวกคุณล่ะคิดว่าคุณได้รับบทลงโทษแบบไหนดีล่ะ โดยที่คลิปเนี่ยขอจบแต่เพียงเท่านี้ซึ่งอาจจะมีเรื่องบ่นอีกเยอะเลยแหละ แต่ว่าผมจะรอให้มันจบภาคเรียนไปก่อน พอมันจบภาคเรียนแล้วเนี่ยผมค่อยมาอัปเดตทีหลังว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างไอ้พวกนี้ หรือว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ยผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังซึ่งผมอยากจะพยายามให้เล่าให้มันจบไปเลยเพราะเดี๋ยวแม่งผมก็ลืมอีกว่าเออผมจะมาทำคลิปเล่าไอ้พวกนี้อ่ะแล้วแม่งผมลืมผมก็ไม่คิดคอนเทนต์ไม่ออกอ่ะ ซึ่งเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมอ่านมาเท่าไหร่ดูสิแม่งห้าทุ่มแล้วนี่หว่ากูอ่านตั้งแต่สี่ทุ่ม เพราะฉะนั้นผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย